She So เชี่ยว คลิกเดียวรู้เรื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสื้อก็แน่นกางเกงก็แน่นมันแน่นไปหมดทุกส่วนฮะหรือฉันอ้วนขึ้นไม่สิเสื้อผ้าฉันซื้อไซส์ S มาฉันจะอ้วนขึ้นไม่ได้เอ๊ะหรือเป็นเพราะตัดผมสั้นก็ไม่เกี่ยวนะ ฉันอ้วนขึ้นไม่ได้พูดเลยเป็นผู้หญิงห้ามอ้วนเด็ดขาดสวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในรายการ She So เชี่ยวคลิกเดียวรู้เรื่องค่ะ คุณผู้ชมคะต่ายมีอะไรจะบอกแต่พูดถึงก็ไม่อยากจะยอมรับเท่าไหร่อะนะว่าตัวเองอะอ้วนไอ้ไม่เป็นผู้หญิงนะคะพูดเลยว่าต้องเป็นชะนีร่างเล็ก no ชะนีร่างใหญ่นะคะผู้ชายเขาไม่ชอบแน่นอนแต่ทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยเผลอกินจุ๊บกินจิ๊บไปแล้วแต่แนะนำว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตค่ะทิ้งไปให้หมดเลยแล้วก็อดอาหาร <laughs> no ผิดวิธีนะคะการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีไม่ใช่การอดอาหารนะคะแต่เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราจะลดน้ำหนักยังไงให้ถูกวิธีต่ายมีผู้เชี่ยวชาญค่ะแต่ต้องไปปรึกษาคุณแม่ค่ะของกระต่ายก่อนค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความอ้วนจริงไหมคะคุณแม่ไปถามคุณแม่ดีกว่าค่ะว่าอ้วนจริงหรือเปล่าเขาลดกันยังไง
รู้กระต่ายว่าคุณแม่อ้วนเหรอคะ คุณแม่ยอมรับก็ได้ค่ะว่าคุณแม่อ้วน แต่ว่าคุณแม่กำลังจะผอมแล้วนะคะ เพราะคุณแม่มีตัวช่วยค่ะ ไม่ใช่อาหารเสริมหรือว่ายาลดน้ำหนักแล้วนะคะ แต่เป็นแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Workout trainer เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบการออกกำลังกาย Workout trainer นะคะ จะเป็นเหมือนการออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน แต่ว่าจะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยคอยควบคุมท่าทางการออกกำลังกายของคุณลูกให้ไปในทางที่ถูกต้อง แอปพลิเคชันนี้นะคะ ใช้ทั้งระบบภาพ เสียง และวิดีโอ ที่จะช่วยสอนวิธีการออกกำลังกาย โดยมีท่าทางการออกกำลังกายให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน ท่า ไม่ว่าคุณลูกจะต้องการซิกแพคหรือว่าลดน้ำหนัก โยคะ พูดได้เลยว่าแอปพลิเคชันนี้ทีเดียวครบ และสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะจ๊ะ
Up and down and one and two and three คุณแม่มันเลิศมากแอปพลิเคชันนี้อ่ะมันชื่อว่า Workout trainer ที่ทำให้ต่ายเนี่ยออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องจ้างเทรนเนอร์พูดเลยว่าไม่ต้องเสียสตังค์สักบาทเลยนะเฮ้ยมันกิ๊บเก๋ยูเรกามากเลยคุณแม่มันเลิศเวอร์วังอลังการพูดเลยว่าคุณแม่นี่โซเชียลมากๆต้องมีนะคะกับแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Workout trainer วันนี้นะคะหมดเวลาของต่ายแล้วค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะชมรายการ She So เชี่ยวคลิกเดียวรู้เรื่องติดตามได้นะคะที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เจน ซี ค่ะแล้วก็มีรายการอื่นๆอีกมากมายเลยวันนี้ต่ายขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ Up and down and up.